สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาลูกค้านะครับผมมาดูที่แปลงสวยๆเลยนะครับเป็นที่ติดถนนคอนกรีตนะครับผมหน้ากว้างนี่สวยมากๆเลยนะครับผมหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ เมตรได้เลยนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับผม ครับที่ดินนะครับผมอยู่ในเขตของตำบลสะพานหินนะครับผมอำเภอนาดีนะครับผมจังหวัดปราจีนบุรี
Okay.
ครับที่ดินเนื้อที่สิบเก้าไร่กับอีกสามสิบสี่ตารางวานะครับผมก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ ก็นี่เลยนะครับผมลงมาดูพื้นที่กันเลยนะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าที่แล้วนะครับผมเราก็จะกำลังจะพาลูกค้าไปดูนะครับถนน หลักนะครับผมถนนหลักที่มาจาก เครือสหพัฒน์นะครับผมวิ่งมาแก่งหินเพิงนะครับผมซึ่งที่ดินแปลงนี้นะผมจะเข้ามาจากถนนเส้นหลักเส้นสุวรรณศรนะครับผมวิ่งเข้ามาอยู่ราวๆประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนะครับผม ก็เป็นถนน ลาดยางนะครับผมที่วิ่งเข้ามา ในเครือไอในใน แก่งหินเพิงเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาลูกค้าไปชมพื้นที่ บริเวณด้านหน้านะครับผมที่ ใกล้ๆกับตรงนี้จะเป็น ถนนลาดยางนะผมเป็นถนน ที่ไปแก่งหินเพิงนะผม ฝั่งทางนี้นะผมฝั่งซ้ายมือผมนะครับผมก็จะไปแก่งหินเพิง ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะผมก็จะห่างแก่งแก่งหินเพิงน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักเก้าถึงสิบกิโลนะครับผม
Okay.
แล้วก็มาจากถนน เส้น สุวรรณศรนะผมเส้นสามสามนะครับผมเข้าตรงไอ้ปั๊มปตทนะครับผมตรงเครือสหพัฒน์นะครับก็เข้ามาตรงนั้นถึงที่อยู่ราวๆประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับผมตรงเขตนี้ก็จะมีรีสอร์ทนะครับผมมีรีสอร์ทมี
Okay.
แหล่งท่องเที่ยวนะครับผม ในเขตของใกล้ๆกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าชมพื้นที่กันเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะฮะตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกเลยนะครับ หลักเขตหลักบุตรเล่านะครับผมก็ ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เสาล้มไปแล้วนะครับผมนี่เสาเสาหลักเขตนะครับ ตรงนี้ ที่ดินเรานะครับผมหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบเมตรเลยนะครับหน้ากว้างติดถนน อ่าลาดเอ่อติดถนนคอนกรีตเลยนะครับผม
Okay.
นี่นะครับ กว้างยาวไปถึงโน่นเลยนะครับผมที่ดินเนื้อที่สิบเก้าไร่กับอีก อ่า สามสิบสี่ตารางวานะครับผมสิบเก้าไร่กับอีกสามสิบสี่ตารางวา ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของตำบลสะพานหินนะครับผมก็ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวนะผมแก่งหินเพิงนะครับ พื้นที่ลักษณะนะครับผมก็เป็นที่ดอนนะครับผม อ่าซึ่งก็จะมองเห็น ทิวทัศน์นะครับผมเห็นวิวเขานะครับ ก็ถือว่าแปลงนี้สวยนะครับผมถ้าลูกค้า ท่านไหนอยากได้ที่ทำรีสอร์ทผมว่าแปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผม ก็มีข้อเสียตรง อาจจะต่ำกว่าถนนหน่อยนะครับผมฝั่งทางถ้าหันหน้าเข้าที่อยู่ขวามือนะครับ พื้นที่จะต่ำกว่าถนนอยู่ราวๆประมาณสัก สองถึงสาม เมตรเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้อาจจะต่ำหน่อยนะครับผมแต่ว่า ฝั่งทางซ้ายมือฝั่งทางนู้นเลยนะครับ ฝั่งที่ไปทางอบตสะพานหินนะครับ ก็ จะไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับ พื้นที่ที่จะขายก็จะขนาน กับถนนคอนกรีตเส้นนี้ไปเลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับ หลักเขตหลักบุตรเรามีชัดเจนนะครับผม มีเสาปักไว้ เกือบเกือบทุกหมุดเลยนะครับผม ก็ ด้านหลังผมยังไม่ทันได้เดินไปดูนะครับผมเลย ยังไม่ทันได้ไปดูหมุดให้นะครับแต่ว่าด้านหน้าบริเวณด้านหน้านี่ ก็เห็น เกือบหมดทุกทุกหมุดเลยนะครับผมมีเสาแดงปักอยู่นะครับเสาใหญ่เสาสูงด้วยนะครับผมที่ทางเจ้าของที่เขา ปักไว้ให้ดูนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ก็จะปลูก ยูคานะครับผม น่าจะเต็มพื้นที่เลยนะครับผม ก็ถือว่า สวยนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างสวยด้วยนะครับสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบเมตรเลยนะครับ นี่นะครับก็มีไฟฟ้า ก็ น่าจะเป็นไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับผมนี่นะครับ
Okay.
ก็เขตนี้น่าจะ มีรีสอร์ทนะครับผมหลายรีสอร์ทเลยนะครับ พื้นที่ตรงข้ามนะครับผมนี่เลยนะครับผมว่าสวยเลยนะครับที่แปลงนี้ นี่นะครับก็จะเป็นสวนนะครับ มี ทำเกษตร เล็กๆน้อยๆนะครับผมแปลงนี้ก็สวยนะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้นะผมก็จะห่างอ่า อบต อ่า สะพานหินนะครับผม อยู่ไม่ไกลนะครับผมประมาณสักหนึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับผมเขตนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเขตของชุมชนในหมู่บ้านอยู่นะครับ น้ำไฟฟ้า น่าจะมีพร้อมนะครับผมไฟฟ้ามีพร้อมอยู่แล้วครับหน้าที่นะครับ มีทั้งเสาเล็กเสาใหญ่เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็ ส่วนน้ำประปา ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทนะครับผมแล้วก็ห่าง อบตสะพานหินไม่ไม่ไกลด้วยนะครับประมาณกิโลเดียวเองนะครับ ผมว่าน่าจะมีประปานะครับผมนี่นะครับมีท่ออยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับผม นี่นะครับผมเป็นท่อเป็นท่อประปานะครับนี่ ไล่ตามแนวพื้นที่ไปเลยนี่นะครับผมอันนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับนี่นะครับผม มีเป็นท่อประปา อ่าปักตามแนว ถนนไปเลยนะครับผม
Okay.
ที่ดินเรานะครับผมที่จะขายคือแปลงนี้นะครับ ซึ่งเขตนี้ก็จะไปอ่า รีสอร์ทอ่าน่าจะเป็นสวนผึ้งนะครับผม ทางนี้ก็สามารถไปได้นะครับ ไปในเขตของ อบตสะพานหินนะครับผม นี่นะครับผมตรงนี้จะเขาเขียนว่าผึ้งหลวงนะครับผม แล้วก็ ถนนเส้นนี้นะครับผมก็จะไปไปทะลุ ถนนที่จะไป ทางหนองอนามัยนะครับผมทางนู้นก็ได้นะผมซ้ายมือนะครับ เราก็จะวิ่งทะลุเส้นสามสามเส้นสุวรรณสอนได้อีกนะครับ ก็สามารถเข้าออกได้หลายทางนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่นะครับผมเขตเราก็จะมีหลักเขตระบุปักไว้อย่างนี้ชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ยังไม่ ยังไม่ถึงเขตที่ อ่า สุดเขตของแปลงนี้นะผมเดี๋ยวผมพา ลูกค้าเดินชมนะครับ เมื่อกี้รถ อ่าตุกๆนะครับผมวิ่งผ่าน อาจจะเสียงดังสักหน่อยนะครับ เขตเราก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ติดกับป่าน่าจะเป็น ต้นยางนะครับผม ดีเลยนะครับผม ที่เราก็จะถึงหลักเขตตรงนี้เลยนะครับ ติดติดกับป่าสวนยางพารานี่เลยนะครับ ครับนี่นะครับผมเขตเราก็จะถึงหลักเขตตรงนี้เลยนะครับเขาก็ทา หมุดทาสีแดง ตรงเขตตรงเสาไว้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับ ส่วนทางนี้ที่ไปก็น่าจะไปในเขตอบตสะพานหินนะครับผม แล้วก็จะไปทะลุถนนอีกเส้นนะครับผมที่ไป หนองอนามัยแล้วก็ทางนี้ก็จะเข้าในเขตของบ้านตะพานหินนะครับผม นี่นะครับผม น้ำประปาก็ตรงนี้เลยนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม ก็ ถือว่าสวยเลยนะผมที่ดินแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าชมพื้นที่ด้านในนะครับผม ก็จากที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงจะมีบ่อเล็กๆอยู่นะครับตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับผม เป็นบ่อ เป็นบ่อปลานะครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวผมพาลูกค้าชม พื้นที่ด้านในนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเดินเข้าไปได้นะครับผม ที่เราไม่รกนะครับผมก็จะ เห็นแบบนี้ชัดเจนเลยนะครับปลูกโยคาไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับผม น่าจะเพิ่งลงด้วยนะครับ นี่นะครับผมพื้นที่ที่จะขาย ตอนนี้ผมเดินมา ด้านในพื้นที่แล้วนะครับผม ก็ ดูแล้วก็จะต่ำกว่าถนนอยู่นะครับผมน่าจะประมาณ สองเมตรกว่าเลยนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ที่จะขายนะครับ นี่ก็ลงยูคาไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงบ่อนี้ก่อนนะครับ ยูคาก็น่าจะเพิ่งลงนะครับผม ต่อแรกด้วยนะครับนี่นะครับผมเพราะยังไม่เห็นมี อ่า ต่อที่อ่าไม้ที่เคยตัดไปนะครับผมน่าจะเป็นเพิ่งปลูกด้วยนะครับ นี่นะครับผมก็พาลูกค้ามา ดูบริเวณพื้นที่ที่อ่า เป็นบ่อนะครับผม นี่ก็เราสามารถใช้น้ำนะครับผมทำเกษตรตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นบ่อเล็กๆนะครับผมในพื้นที่นะครับ ก็ไม่ใหญ่นะครับนี่นะครับผม ตอนนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับผม ก็ยังสามารถ ถ่าย ให้ลูกค้า ชมพื้นที่ได้นะครับผมก็ถือว่า ลงเม็ดเล็กไม่ไม่แรงนะครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่บ่อบริเวณด้านหลังที่นะครับ ก็ถือก็ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของเรานะครับผมฝั่งอีก แปลงข้างเคียงก็จะเป็น ป่า ยางพารานะครับผมสวนยางพารานะครับ นี่นะครับผม ลึกเข้ามานะผมที่ดินแปลงนี้ก็ก็จะมี ส่วนที่ ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม อาจจะมีส่วนที่ ลึกเข้ามาอยู่ราวๆประมาณ ร้อยเมตรก็มีนะครับผมประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเมตรนะครับผมถึงร้อยนะครับก็จะไล่ไล่ พื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับผมฝั่งทางที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ ฝั่งทางนี้จะลึกเข้ามา เล็กหน่อยนะครับผมแล้วก็ฝั่งทาง ที่ผมรีวิวต้นต้นคลิปนะครับผมทางนู้นก็ ที่จะลึกเข้ามาอยู่ราวๆประมาณสักร้อยกว่าเมตรเลยนะครับผม นี่ครับพื้นที่ที่จะขาย ดินนะครับผมดินเป็นดินลูกรังนะครับผม นี่นะครับเป็นดินลูกรังผสม ดินร่วนผสมดินลูกรังนะครับผม ก็ ปลูกทำเกษตรได้หลายอย่างนะครับผมดินร่วน ดินลูกรังนะครับผม เช่น ทุเรียนก็ยังทำได้นะครับผมดิน พื้นที่ที่เป็นดินลูกรังดินทุเรียนก็ชอบนะครับถ้ามีน้ำนะครับผม นี่นะครับพื้นที่ที่จะขาย ก็ พาลูกค้าชมพื้นที่คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ก็ให้ลูกค้าชม บรรยากาศพื้นที่ที่จะขายก็ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นระดับเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็จะปลูกยูคาเต็มพื้นที่ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผม ทั้งแปลงเลยนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะที่ก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปจะต่ำกว่าถนนอยู่ราวๆประมาณสักสองเมตรกว่า นะครับ นี่นะครับผมก็น้ำไฟฟ้ามีพร้อมนะครับผม ที่ดินนะครับผมอยู่ในเขตของ ตำบลสะพานหินนะครับผมที่ดินเนื้อที่ สิบเก้า ไร่กับอีก สามสิบสี่ ตารางวานะครับผม ราคาที่ตั้งขายไว้นะครับผมอยู่ที่ ไร่ละ ห้าแสน บาทนะครับผมซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนนะครับแล้วก็อีก ช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับผม พิมพ์คำว่าที่ดินเป็นวรรคปราจีนบุรีนะครับ ก็ วันนี้ก็ ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ